สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้ เรามาใน สวนน้อยอีกแล้วค่ะ สุกี้ค่ะทุกคนสุกี้ สุกี้ร้อนๆอร่อยอร่อยค่ะ ลูกสาวทำให้ค่ะ โอ้ แซ่บหลายเด้อจ้าวันนี้เด้อ ปูอัดค่ะ อืม อร่อยมากมายค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็น หมูหมักไก่หมัก อร่อยค่ะทุกคนมา หมูหมักไก่หมักแซ่บๆค่ะ อืม
That's good anyway, right?
แม่พาไม่รู้ว่าทำไมอ่ะซุกี้เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆแต่แม่พาไม่ชอบทำค่ะ
Is that rain?
อืม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ฝนจะไล่แม่พาแล้วเนี่ย ฝนตกค่ะทุกคน <laughs> มาต่อกันค่ะ ฝนไล่ ฝนไล่ เข้ามาใต้หลังคาแล้วค่ะ อืม แซ่บมากค่ะทุกคน กินคนเดียวค่ะ แซ่บหลาย อืม อร่อยมากค่ะ วันนี้ผู้ติดเชื้อห้าสิบสองคนค่ะ ห้าสิบสองคนตายสองค่ะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยค่ะ ใส่เสื้อคลุมค่ะ ใส่เสื้อคลุมมันใส่สบายดีค่ะ พอฝนตกมามัน ฝนตกมามันร้อน แปลกเป็นแปลกๆแม่พาเนี่ย อืม หอบ <laughs> หอบนี้ฝน ร้อนค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวก็หนาว อืม อร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พูดได้คำเดียวอร่อยมาก มันอร่อยมากค่ะ ต้องเพิ่ม <laughs> ใช้ เรียกลูกให้เอามาให้แฟนคือเอาอาสาไปเอาเอง
You need a spoon, huh? Or you just got a spoon?
No, I got spoon. Thank you, my love. She in the kitchen?
Yeah. She's looking at Nutella in the cupboard. I don't know what for.
Oh, thank you so much.
Maybe she's going there. <laughs> Maybe she'll be cooking.
Huh?
Woohoo!
What she do?
Looking at Nutella.
Oh. เอามาเพิ่มค่ะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา โอ้ โอ้ยแซ่บมากมาก แซ่บมากๆค่ะ พูดได้คำเดียว แซ่บ อืม น้ำซุปถึงใจ น้ำซุปถึงใจมากเลยค่ะ หมูหมักค่ะ อร่อย แซ่บมากมายค่ะ อืม อืม
Yes, I was out, and then Mum called me back in again. You can go to, you see on the internet, YouTube, Nutella spring rolls.
Mm.
So thank you you'll make. This out of date. This one's still in date.
Mm.
But you open up.
Oh no. Mm. That's sad.
Yeah.
อืม มันแซ่บมากเลยค่ะ มันแซ่บมากจริงๆ การันตีได้ว่าแซ่บมากๆ ฝนก็ตกค่ะ <laughs> แม่พานั่งเอาหลังยื่นไปข้างนอก <laughs> ฝนก็ตกไล่ อร่อยค่ะ อร่อยลืมหนาว อร่อยลืมเปียก คลิปนี้ก็ลาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่พาด้วยค่ะ
Oh my goodness.
ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ